ภาพขบวนการ จูเรนเจอร์ โทษทีขบวนการไอ้มดแดง
迫るショッカー、遅刻の普段、我らを狙う黒い影、世界の平和を守るため Go Go Let's go 輝く街ライダーライダー仮面ライダー仮面ライダーライダーライダー。
กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่อง Artornative นะครับคลิปนี้มารีวิว legend ใหม่เลยนะครับผมนั่นคือร่างโล่เขียวนะฮะหรือวีสโมกยงจินั่นเองนะครับตัวละครนี้เขาสามารถที่จะดึงศัตรูนะครับผมที่เป็นสายวิ่งออกจากธงได้นะครับค่อนข้างป่วนเลยนะฮะแล้วก็มี step การเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังนะครับผมแต่ถ้าเกิดอยากมีเพชรไปเปิดตัวละครใหม่ๆแบบนี้นะครับผมซอมบี้รัดเปิดให้บริการแล้วนะครับผมสามารถเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับผมนะไม่โกงไม่เกี่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาหลักสิบบาทคือขั้นต่ำนั่นเองนะครับผมลองไปใช้บริการกันได้นะครับ โอเคเท่าที่ผมไปเล่นมานะครับผมคือต้องบอกว่ามันเป็นตัวละครคล้ายๆหนวดดำผสมคาคุอะถ้าเรานึกภาพไม่ออกนะฮะคือหนวดดำผสมคาคุเลยเพราะว่าอย่าง skill หนึ่งนะครับผมเออรวมเทโบไปด้วยตัวหนึ่งเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยเราสามารถดูดศัตรูมาได้นะฮะพอดูดศัตรูออกมาปุ๊บหนวดดำจะเป็นการชกใช่ไหมครับแต่ว่ายงจิเนี่ยจะเป็นการเออหมุนสลิงของเขาฟาดนะครับผมนะเออนะครับผมแล้วก็ skill สองนะจะเป็นคล้ายๆคาคุครับผมคือเป็น skill ลูกข่างแต่ว่าจะไม่เหมือนคาคุตรงที่ว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผมคุณลองไปเล่นกันดูนะสามารถขยับจอยได้นะครับผมเคลื่อนที่หมุนหมุนเคลื่อนที่ได้นะเอามาโดนศัตรูนอกธงก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็แต่ว่าจะหมุนไม่ได้นานนะจะหมุนไม่ได้นานเหมือนคาคุนะครับผมจะหมุนแป๊บเดียวนะแต่ทุก skill ที่เราออกไปนะครับผมยิ่งเราต้องออก skill บ่อยๆเพราะว่าเราจะได้ shield ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการออก skill แล้วก็เด้งเลือดด้วยนั่นเองนะตัวละครที่เป็นสายโล่ยุคใหม่ครับคือไม่เออเขาเรียกว่าอยู่ในธงอย่างเดียวนะครับผมกันสถานะแน่นอนแต่จะไม่เหมือนคุซันนะตัวละครนี้เล่นนอกธงไม่ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเล่นนอกธงจะไม่กันฐานะนั่นเองนะแต่อยู่ในธงเนี่ยเขาจะโหดมากนะเนี่ยไม่เสียการทรงตัวไม่โดนซัดปิวนะฮะแต่ damage เขาจะไม่ได้แรงมากนะครับผมต้องเน้นการออก skill แล้วก็ขัดจังหวะนะครับ step ที่ผมไปเล่นเนี่ยผมเล่นสไตล์ว่าถ้าสมมติว่าธงเอ่อ skill หนึ่งเนี่ยมันไกลมากนะครับผมถ้าศัตรูหรือสายวิ่งเราเดินบวกอยู่เงี้ยนะฮะบวกสายโล่แล้วมือเราเนี่ยสามารถเอื้อมไปถึงไว้ skill หนึ่งเราก็ดึงศัตรูออกมานะครับเช่นดึงคุซันออกมาให้ซาโบฝั่งฝั่งเราดึงอะไรประมาณนี้นะเอออันนี้ถือว่ามีประโยชน์ได้มากกว่าการดึงสายวิ่งนะครับคือดึงศัตรูออกมาจังหวะที่ศัตรูมากำลังลุมเพื่อนเราอยู่อันนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับผมแต่ตัวละครนี้นอกจากมันมี shield ฮะมันจะไม่ค่อยถึกนะครับผมเล่นเลเวลสิบนี่คือมันไม่ถึกนะครับมันเน้นเรื่องของการ ย่น skill สองเพื่อทำการเพิ่ม shield นั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill สองเนี่ยเวลาศัตรูมัน bug ล้มนะครับมันจะยืนอยู่ใช่ไหม bug ล้มเนี่ยเราจะได้ shield รัวๆเลยเว้ยเออนะครับผมยิ่งโดนยิ่งได้ shield sup ร้อยเจ็ดสิบนั่นเองนะฮะใส่ไปทั้งหมดหก แท็กเลยนะครับผมแล้วก็ใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมเฟซบุ๊กดูไบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะจ๊ะเติมถูกกว่าในเกมจริง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เอาละครับผมมาเกมแรกกันเลยนะครับก็เป็นเรื่องของยงจินะครับผมตัวละครในกลุ่มเขาเรียกว่าเป็น Power Ranger นะฮะอืมเนี่ยครับผมเป็นสายสีเขียวนะฮะสายล่อสมินนะครับข้อเสียตัวนี้นิดเดียวฮะที่ผมไปเล่นมาหลายตามมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเขาเติมเกจช้ามากนะเติมโคตรช้าเลยกว่าเราจะ move ลงได้ถ้าเกิดสายวิ่งเข้าเราน่าจะเสียธงนะแบบว่าธงสองอะไรเงี้ยเรา move ยากนะครับผมนี่เติมเกจ เขาเรียกว่าเติมเกจตึงด้วยนะฮะเติมเกจแบบว่า ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเลือดต้องเยอะนะครับผมอืมโอเคไม่เป็นไรครับช่วงต้นเราเติมเกจก่อนเราเติมช้านะฮะเติมช้า อืมไม่เป็นไรครับเพื่อนได้กลางฮะฝั่งเขาไม่มีวิ่งนะผมมีไข่ก็ไม่รู้ว่ามีซันจิด้วยเว้ยมีไอ้ซันจิร่างไอ้นี่ด้วยอะไรวะร่างโฮเค้ก <laughs> ใช่ไหมเขาเรียกร่างโฮเค้กนะฮะร่างนี้ อืม ช่วงนี้ผมแบบปากร้อนในเว้ยเจ็บปากมากไม่รู้เป็นไรนะ นะครับผมปากอาจจะมีติดขัดบ้างนะฮะอืมเจ็บปากจริงๆนะครับผมกัดปากตัวเองไงอืมโอเคยึดตะมินไปนะเขามีอ่าไคโดมานะครับ ก็แหมตอนนี้เราไม่เจอพวกซาโบเจออะไรนะเจอสายวิ่งนี่บอกเลยรับมือได้ทุกตัวนะ อืมแต่รุจิอาจจะยากหน่อยนะ รุจิพอเราตีรุจิไม่ค่อยเข้านะครับ damage น้อยเนี่ยครับผมแล้วเราก็ไปนะ skill หนึ่งสามารถดึงออกได้นะครับเดี๋ยวดูนะรึบนี่ไงสลิงทมิน <laughs> โดนสลิงไปนะฮะอืมโอเคไม่เป็นไรนะครับผม ตัวแดงเป็นไรตัวแดงตายนะตายนะบอกก่อนอืมเรียบร้อยโคตรแรงนะติดบูทด้วย โอเคตรงกลางเหมือนจะเสียนะครับเพราะว่าเราทิ้งธงไปนะฮะโอเคประตูเปิดแล้วว่ะประตูเปิดแล้วว่ะ อืมเนี่ยครับผมแล้วเราถ้าเราแบบไม่ต้องกันธงเงี้ยเราดึงศัตรูออกมานะฮะดึงออกมา <laughs> ตัวนี้ไงเฮ้ยเฮ้ยโทษโทษโทษใจเย็นใจเย็นเพ่ใจเย็นเพ่ skill สองมาแล้วนะฮะอืมโอเคนี่ครับผมลูกข่างทมิน หมุนตัวหมุนตัวเนี่ยกูเด้งเลยโอ้เด้งรัวๆเลยเนี่ยมันโดนนะบักล้มมันเด้งชิวรัวๆนะอืมนี่เราก็ตบหน้าไปเลยเจอสลิงชั้น โอเคหมุนไปเลยฮะ คือถือว่าเป็นตัวกันธงโคตรดีนะ skill มันแบบยังไงก็โดนนะครับหลบไม่ได้นะหลบยาก อืมโอเคนิกะนะนิกะเราก็สามารถดึงออกมาได้นะครับโคตรไกลบอกเลยเออหลบทมินมาหนึ่งเท อะไรอานิกะเหรออืมเข้าธงก่อนนะเข้าธงก่อนเดี๋ยวติดฐานะนะครับผม อืมนี่มัน damage มันเบาอะพี่ปกติมันเบามากนะ แต่ว่ามันไม่ มันเอาไว้ดักพวกสายวิ่งได้นะครับผมโอเค อืมนี่ไงนะครับผมเราเราต้องดำเราต้อง skill ให้โดนนะเราจะได้แบบว่า เออเขาเรียกว่าจะได้ชิลด้วยนะ อืม โอเคระวังครับ ดึงมานี่อุ้ยแตกแล้วนะเห็นไหมครับมันสลิงมันค่อนข้างจะปวดเลยโอ้โหตรงกลางเสียว่าโทษโทษผมไม่ได้กันธงอะเดี๋ยวตรงกลาง อืมเมื่อกี้ประกันนิกะนะฮะโอเค โอ้โหแพ้ว่าตอนนี้อืมอ้าวเฮ้ยพลิกมาได้พลิก เกือบหลับแต่กลับมาได้โอเคครับผมจบไป gameplay แรกนะโอ้ยเล่น บอกเลยว่า ถ้า skill สองมาไวนี่เล่นสนุกมากนะครับ เอาละครับผมมา gameplay ต่อไปกันเลยนะครับผมอยู่ในด่านของวาโนคุนิอีกแล้วนะครับผมนะด่านนี้อืมฝั่งเรามีวิ่งนะครับคือตัวนี้ต้องพึ่งใส่วิ่งนิดนึงนะเขามีธงยืนนะครับผมอืมโอเค น่าจะได้กลางอยู่นะโอเคสวยครับผมอย่างนี้เราจะเข้าไปเอ่อหมุนตัวนะอืม skill สองนี่เราบอก god มากนะครับผมนี่ได้ก่อนนะอือหืออือหืออือหือเอาใหญ่เอาใหญ่สแปมไปนี่โอ้โหมันสแปมรัวๆเลย โอ้ยมีน้ำแข็งด้วยสแปมโกงมากนะโอ้ตายแล้วอย่างนี้อืมมันสแปมรัวๆเลยอ่ะอุ้ยสแปมรัวๆเลย อืมถอยมาก่อนนะฮะ โอ้โหนี่ครับผมอ่าสแปมไม่ได้แล้วโอเคสวยอืมเอาแข็งไปดิเป็นน้ำแข็งใสไปโอ้ยโดนนะครับผมแม่มันขัดขัดกันโหดมากอืมนี่ดูดมานี่ตบหน้าไปทีหนึ่ง skill สองจะมาแล้วนะ อืมถ้า skill สองมาทันคือยิ้มเลยนะอ้าวเรียบร้อยอย่างงี้โอ้โห โดนไปก่อนซาโบอ่าไม่เคาน์เตอร์นะซาโบไม่เคาน์เตอร์นะ <laughs> อู้เก็บไปนะครับผมเรียบร้อยซาโบโดนหมุนตัวทมินเรียบร้อยโดนสลิงแม่น้องอือโคตรโกงนะผมเก็บหมดเลยนะเมื่อกี้ โคตรตึงโคตรตึงเนี่ยเราเรานะผมเราสามารถดึงศัตรูออกมาจากธงเขาได้นะเดี๋ยวผมดึงไคโดออกมานะ อืมเนี่ยเขาดึงธงอยู่นะโอเคแล้วเขาดึงออกมาเห็นไหมอืมไม่ไงหันหน้าไปก็ดึงได้แล้วนะโอเคดอทมินออกมาหนึ่งทีอืมโอ้ยโดนนะครับ skill สองมาแล้วนะเขา buff def มานะเราย่นเร็วย่นเร็วอืมตบหน้าไปทีนึงเห็นไหม skill สองทำให้เราแบบตึงมากนะฮะ นี่เป็นไงล่ะเติมเกตเติมเกตไม่ส่งคนยืนด้วยเอาดีเติมเกตไม่ส่งคนยืนด้วยโคตรเกรียนอุ้ยตรงนั้นเหมือนจะเสียนะครับผม ระวังนะครับดึงออกมานี่คุซันเหรอคุซันเหรอนะนี่แหละคือขู่ความเกรียนนะครับผมอ่าไม่โดนไม่โดนคุซันหนู skill อู้แต่มันช้านะ เราหลบได้ตลอดนะครับผมเนี่ย skill สองมาแล้วเนี่ยอยู่ในอยู่ในธงคือถึกนะถึกถึกหมุนเลยนี่โดนไปก่อนโอเคเดี๋ยวเราไปไหนดึงมานี่สิเรียบร้อยใครตายไม่รู้ <laughs> ดึงมามีตัวตายด้วยแต่เป็นโรเจอร์ว่ะ ระวังนะฮะโรเจอร์อุ้ยโอ้โหดอไปแล้ววายเวนเอ้ยแม่เสียดายนะครับผม เกิดใหม่เป็นลูกโฮชิหนึ่งรอบนะครับผมมาแล้วนะกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มของเราขบวนการเซนไตจะไม่แพ้แมตช์นี้อืมโอเคเนี่ยครับดึงออกมานี่อ้าวแม่งผิดตัวไปดึงน้องงูโอ้โหทะลุชิวเฉยอืมเอาละหมุนเลยนี่ไงมันดึงไม่ทันนะมันดึงไม่ทันโอ้โหมันเติมเราเติมเกตหนักเติมเกตในแอคอาร์ตไปทีนึง โรเจอร์เมื่อกี้แกฆ่าฉันใช่ไหมแกฆ่าฉันใช่ไหมอืมเกือบนะฮะเกือบโดนปาดทมินอีกแล้วโอ้โหเสียธงนะครับผมผมผมไปกันไม่ทันนะ เสียดายว่าผมน่าจะไปกันธงนั้นนะครับผมผมไม่เห็นแน่ อืมแต้มเกือบหมื่นวัยรุ่นเรียบร้อยผมแพ้ไปนะตอนนี้แต่แต้มเกือบหมื่นเลยนะครับถ้าชนะแต้มหมื่นแน่นอน เอาละครับเกมสุดท้ายนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจช่อง Artornative ด้วยครับตัวนี้ Artornative หมดเยอะจริงๆนะครับผมนะเฉียดหมื่นเลยนะครับผมแต่บอกเลยว่าได้สามตัวมารีวิวนั้นเพื่อนๆได้ดูอย่างจุใจแน่นอนนะเดี๋ยวไปพบกับ stream ด้วยนะนี่นะผมยืนโคตรเท่เป็นเบอร์สี่นะวันนี้เป็นเบอร์สี่สมัยหน้าเลือกด้วยถุยไม่ใช่นะไม่ใช่การเมืองอืมอ้าวใครมาจ้าวัยรุ่นโอ้โหโรเจอร์เหรอวะโรเจอร์เราพอได้นะเรามี shield เราไม่กลัวเว้ยอืมเอามันตีมันตีดิชิวมันตีดิชิวนี่ไงโดนก่อน damage มันเบาไปนิดนึงนะศัตรูล้มนะอืมนี่นี่แหละตีตีอืมนี่นี่ไงเอ้ยได้อยู่อืมแต่จะกันธงยากเหมือนกันนะอืมอืมอืมนี่แล้วก็ดึงมานี่ โผล่ไปเอ้ยมันหลบได้แหมผิวจริงๆอืมอืมอืมดีก็บอกโอ้มีมีคนช่วยแล้วนะอู้เหมือนจะกันโรเจอร์ยากเหมือนกันนะครับผมต้องใส่ damage อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ถ้าใส่ damage อาจจะอาจจะแรงนะครับตัวนี้ โอเคเรา move ธงกันนะฮะเรา move ธงก่อนเราไปเราไปกันธงที่เราควรจะกันก่อนนะฮะนี่เพื่อนเขาช่วยกัน สวยเรียบร้อย อืมโอเคเราดูดมานะฮะดูดมาพึ่ง <laughs> ดูดมาเลยกราฟมาทำอะไร กราฟดูดกราฟมาเพื่อดูดกราฟมาเพื่ออะไรก่อนอืมโอ้ยล้มโอ้โห skill สองผมว่าไปแล้วใครมัน knockback วะเนี่ย โอ้โหลูกพี่ knockback เลยผมเกือบตายเมื่อกี้ skill ผมไม่มีนะ อืมให้เขากันไปเลยให้เขากันไปเลยไม่ได้อีกก็ดูดมานี่ดอนเหรอจ้าวัยรุ่น <laughs> เนี่ยครับผมเล่นเล่นเชิงนะ skill มันเกรียนดีนะอืมคุซันแล้วคุซันนี่เราสู้ได้นะครับเราสู้ได้ อืมโอเคแตกครับหมุนเลยนี่ไงล้มเหรอล้มเหรอทำสำออยเหรอทำออยเหรอล้มลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาให้ฉันได้ชิวอืมโอเคสวยคุซันแตกนะเดี๋ยวก็แตก โอเคเดี๋ยวเราดูดมานะเราดูดมาเนี่ยครับผม กราฟมาระวังนะโดนบู fucking โฮโอ้สวยเรียบร้อยอืมหลบได้นะ skill พวก warp เนี่ยผมหลบแม่นมากนะครับผมอืมโอเคเอาละเว้ยเออมาดิกราฟเอายังไงยังไงเออได้ชิวได้ชิวอืม skill สองมาอย่างไวเออได้อยู่นะอย่างนี้เราไม่ตายแล้วนะเราเราถึกเราถึกดูดมานี่อืมตบหน้าไปทีนึง skill สองใกล้มาแล้วพวก buff def นี่เราจะย่นเร็วนะฮะอืมล้มล้มดันไปอยู่นอกธงใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นใจเย็นอืมเอาดิเอาใหม่เริ่มกันใหม่เออสวยอื เนี่ยครับผมได้ shield comeback เลย comeback เลยเกือบแพ้นะเกือบตายนะเมื่อกี้ กราฟเมื่อกี้ระวังนะดูดมาได้ shield เนี่ยรี shield ง่ายนะครับผม อืมถอยมาก่อนถอยมาก่อนใจเย็นไม่ไหวเดี๋ยวตุยเดี๋ยวตุยดอทเข้าไปหนึ่งเทเนี่ย skill สองไม่ละอืมเรียบร้อยเก็บไปเรียบ <laughs> กูสั่น อู้เก็บได้หมดนะสายหมัดเนี่ยเขาลด damage นะครับผมโคตรตึงอืมแต่ติด boost น่าจะไม่ไหวนะฮะโดนบู fucking โฮจนได้นะครับผมแม่นิดเดียวครับผมไม่เป็นไรฮะแต่เมื่อกี้ผมหลุดออกธงไปนิดหนึ่งจีถ้าอยู่ในธงไม่ตายด้วยฮะ อืมโคตรโกงบอกเลยโอเคนะครับตอนท้ายก็ประมาณนี้แล้วกันครับอย่าลืมกด subscribe นะคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาเท่านี้ก่อนนะครับผมบอกเลยว่าตัวมันเล่นค่อนข้างสนุกเลยนะโอเคพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ